พี่น้องก็จะมีสะพาน <coughs> สะพานมากราบ หลวงปู่หลวงปู่เครื่องสุภัทโทนะครับ ซึ่งเป็นองค์ใหญ่นะครับที่อยู่ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก วิหาร องค์หลวงปู่เครื่องเมื่อกี้ที่เราเข้าไปกราบไหว้ข้างในแล้วนะครับพี่น้อง ก็เป็นโชคดี ที่เราได้มีโอกาสมา <coughs> อำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ อยู่ข้างๆสถานีรถไฟอุทุมพรนะครับ ก็อยู่ข้างๆวิหารมณฑป วิหารนี้รู้สึกมีการฉลอง สมัยในหลวง ครองราชย์ครบห้าสิบปีนะฮะ มีตราสัญลักษณ์ในหลวงครบห้าสิบปีมีการ เฉลิมฉลองด้วยนะครับ มาทางนี้ดิ ไม่ตีทางนี้แล้วก็วนมานี้ไหมเหรอ <laughs> ตีทางนี้วนมานี้ไหมเหรอ <laughs> อ่ะไปทางนี้ลูก อ่ะ
ตรงนั้นหนูตีแล้วนะ
อ่ะ อ่า สวนทางกันอ่า สวนสวนทางกัน อันนี้เรา ตามนะฮะ โอ้พญานาคองค์ยาวนะครับ อ่า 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 อืม อ่าก็เป็น <coughs> อารยธรรมขอมนะครับ อ่าตีเลย ตี อันนู้นด้วย อืมอ่าไปกราบ
หนูไหว้เสร็จแล้วนะพ่อ
อ่า โอ
ไหว้เสร็จแล้ว
้ อ่าพระอาทิตย์บัง
มา
อ่ามีเมฆบัง
ไหว้เสร็จ
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ่ะไปนั่งเร็วเร็ว
หนูไหว้เสร็จแล้ว
ไปกราบไปยัง อ่าเดี๋ยวไปกราบพระพร้อมกันก่อนนะครับ